เพื่อนด้วยค่ะเด้ออันนี้ นะคะเนาะ ไปกันค่ะ สะพานพระรามสี่ นี้ลง อย่างน้อยไม่ลงไปลงแจ้งวัฒนะ ตัวนี้ลงปากเกร็ด ไปเกาะเกร็ดได้นะคะ เช้าๆข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานั่นนี่ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเด้อแต่ อย่างน้อยไม่ลงไปลงแจ้งวัฒนะ ตัวนี้ลงปากเกร็ด ไปเกาะเกร็ดได้นะคะ เพื่อน รถบ่ติดเนาะค่ะเนาะรถบ่ติดปานใด ไปได้เรื่อยๆนะคะเก็บภาพบรรยากาศบนท้องถนนมาฝากกัน ทางรถไฟฟ้า นะแดงเถือกเลยค่ะพี่น้องตกติด แจ้งวัฒนะ มีสะพานนี่ปากเกร็ด ถนนติวานนท์แล้วก็อันนี้ก็ แม่น้ำเจ้าพระยา จะไม่ติดแล้วเพื่อนๆรถติดแล้วอ่ะ รถติดแล้ว ติดแล้วเพื่อนๆรถบ่ติดเนาะค่ะเนาะรถบ่ติดปานใด ไปได้เรื่อยๆนะคะเก็บภาพบรรยากาศบนท้องถนนมาฝากกันค่ะ เพื่อนๆมาไปกันเลยค่ะไปกันเลย ไปกันเลยค่ะรถติด ลงปากเกร็ดแจ้งวัฒนะนะคะ ลงแจ้งวัฒนะ 3-4 นาทีแล้วคลิปนี้ ก็จบรถติดแล้วค่ะเนาะ รถติดค่ะ แดงเชือกเลยรถติดเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีตอนเช้า7 โมงค่ะ เพื่อนๆเก็บบรรยากาศตอนเช้าๆมาฝากเพื่อนๆขับรถอีกแล้วตอนเช้า ตื่นเช้ามาก็ขับรถเลยค่ะใช้ชีวิตบนท้องถนน 3-4 นาทีแล้วคลิปนี้ ก็จบรถติดแล้วค่ะนะ รถติดค่ะ แดงเชือกเลยรถติดเลยไม่ติดแล้วเพื่อนๆรถติดแล้วอ่ะ รถติดแล้ว ติดแล้วแค่นี้ก่อนนะคะเก็บบรรยากาศบนท้องถนนมาฝากค่ะ อันนี้แถวแจ้งวัฒนะนะคะ ติดมากเลยค่ะคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะรถติดแล้วเริ่มติดแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ ทางรถไฟฟ้า นะแดงเถือกเลยค่ะพี่น้องตกติด สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีตอนเช้า7 โมงค่ะ มาแจ้งวัฒนะนะคะ แจ้งวัฒนะ เส้นนี้ตอนเช้าติดที่สุดเลยค่ะนะติดมากเลยค่ะเพื่อนๆเส้นแจ้งวัฒนะเนี่ยติดนะคะนะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีตอนเช้า7 โมงค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะเก็บบรรยากาศบนท้องถนนมาฝากค่ะ อันนี้แถวแจ้งวัฒนะนะคะ ติดมากเลยค่ะคลิปนี้ก็จบแค่นี้ขึ้น ส่งนักเรียนเสร็จแล้ว ก็ สะพานพระราม 4รถไม่ค่อยติดค่ะ รถไม่ค่อยติดเลย เพื่อนๆเก็บบรรยากาศตอนเช้าๆมาฝากเพื่อนๆขับรถอีกแล้วตอนเช้า ตื่นเช้ามาก็ขับรถเลยค่ะใช้ชีวิตบนท้องถนน สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีตอนเช้า7 โมงค่ะ แจ้งวัฒนะ รถติดแล้วค่ะนะ รถติดค่ะ แดงเชือกเลยรถติดเลยนะ เส้นนี้ตอนเช้าติดที่สุดเลยค่ะนะติดมากเลยค่ะเพื่อนๆเส้นแจ้งวัฒนะเนี่ยติดนะคะนะ อย่างน้อยไม่ลงไปลงแจ้งวัฒนะ ตัวนี้ลงปากเกร็ด ไปเกาะเกร็ดได้นะคะ แค่นี้ก่อนนะคะเก็บบรรยากาศบนท้องถนนมาฝากค่ะ อันนี้แถวแจ้งวัฒนะนะคะ ติดมากเลยค่ะคลิปนี้ก็จบแค่นี้ ทางรถไฟฟ้า ไม่ติดแล้วเพื่อนๆรถติดแล้วอ่ะ รถติดแล้ว ติดแล้ว ทางรถไฟฟ้า มีสะพานในปากเกร็ด ถนนติวานนท์ก็อันนี้ก็ แม่น้ำเจ้าพระยา เก็บก็เก็บได้ ไปกันเลยค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะเก็บบรรยากาศบนท้องถนนมาฝากค่ะ อันนี้แถวแจ้งวัฒนะนะคะ ติดมากเลยค่ะคลิปนี้ก็จบแค่นี้ไม่ติดแล้วเพื่อนๆรถติดแล้วอ่ะ รถติดแล้ว ติดแล้ว น้อยกำลังขับรถไปธุระนะคะ มุ่งหน้าไปสะพานพระรามสี่นะคะเพื่อนๆอยู่พระอาทิตย์กำลังค่ะเพื่อนๆ นี่ก็ไปสนถนนแจ้งวัฒนะนะคะนี่ก็เซ็นทรัลแจ้งแล้วนะคะถึงเซ็นทรัลแจ้ง เพื่อนด้วยค่ะเด้ออันนี้ นะคะเนาะ ไปกันค่ะ สะพานพระรามสี่ นี้ลง อย่างน้อยไม่ลงไปลงแจ้งวัฒนะ ตัวนี้ลงปากเกร็ด ไปเกาะเกร็ดได้นะคะ เกร็ดรถติดมากเลย ไปปากเกร็ดรถติดนะคะนะก่อนนะคะเพื่อนๆคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะรถติดแล้วเริ่มติดแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ เพื่อนๆ นี่ก็ไปถนนแจ้งวัฒนะนะคะ นี่ก็เซ็นทรัลแจ้งแล้วนะคะถึงเซ็นทรัลแจ้ง สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีตอนเช้า7 โมงค่ะ ก็เก็บได้ ไปกันเลยค่ะ สี่ รถไม่ค่อยติดค่ะ รถไม่ค่อยติดเลย ก่อนนะคะเพื่อนๆคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะรถติดแล้วเริ่มติดแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะติดรถติดมากเลย ไปปากเกร็ดรถติดนะคะนะมีสะพานในปากเกร็ด ถนนติวานนท์แล้วก็อันนี้ก็ แม่น้ำเจ้าพระยา เช้าข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานั่นนี่ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเด้อจะขึ้น ส่งนักเรียนเสร็จแล้ว ก็ สะพานพระราม สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีตอนเช้า7 โมงค่ะ เก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝาก พระอาทิตย์งามใจเนาะมันนี่ก็คือทรงสิตกอยู่ดอกนะคะเนาะ เพราะว่าเอ้าเห็นสะพานในปากเกร็ด ถนนติวานนท์แล้วก็อันนี้ก็ แม่น้ำเจ้าพระยา จ้าเพื่อนๆเก็บบรรยากาศตอนเช้าๆมาฝากเพื่อนๆขับรถอีกแล้วตอนเช้า ตื่นเช้ามาก็ขับรถเลยค่ะใช้ชีวิตบนท้องถนน เก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝาก พระอาทิตย์งามใจเนาะมันนี่ก็คือทรงสิตกอยู่ดอกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเอ้าเห็นไหมรถติดเนาะค่ะเนาะ รถติดค่ะ แดงเถือกเลยรถติดเลย อย่างน้อยไม่ลงไปลงแจ้งวัฒนะ ตัวนี้ลงปากเกร็ด ไปเกาะเกร็ดได้นะคะ เกาะเกร็ดได้ ไปกันเลย